เจริญสุขบรรดาพุทธศาสนิกชนทั้งหลาย มิตรในเรือนเพื่อนในบ้าน จากวัดใหม่เจริญพร ก็มาพบกับบรรดาท่านสาธุชนแล้ว ทุกวัน <laughs> อย่าบอกว่าปกติเลย ทุกวันเลยก็แล้วกัน ยกเว้น วันไหนที่มีกิจ ก็จะ หรือว่าเวลาจะไม่ทันก็อาจจะ ไม่ได้ทำคลิป วันนี้ หลบแสงแดด ความจริงอยู่ตรง หน้าห้องนั่นก็ แสงมันสว่างมากเกินไป ตัวนี่เผือกเลย <laughs> ดูตัวนี่เผือกเลย แล้วตรงที่นั่งอยู่ทุกวันตอนเช้าเช้านั่นก็ แสงแดดมัน เริ่มลอดต้นไม้ลอดใบไม้มา ก็ ขยับขยายที่มาตรงนี้ก็ยังพอมีที่บังแดดได้บ้างนะ เมื่อวาน เดี๋ยวต่อไปก็โน่นน่ะคงจะเป็นช่วงหน้าศาลานั่นนะเพราะ ร่มไม้มันเยอะตอนเช้าร่มไม้ ตะวันขึ้นทางนี้ร่มก็ไปทางโน้น ร่มไม้สบายนะเราก็ได้อาศัยร่มไม้ตรงนี้แหละ แต่ว่าเมื่อถึงเวลาเขาผลัดใบก็เป็นธรรมดาเราก็ต้องเก็บกวาด สำหรับใครที่ต้องการใบไม้ เอาไปทำเป็นปุ๋ยเป็นดินขายนี่ไม่หวงนะ เอารถหกล้อมาใส่เอาได้เลยเยอะ <laughs> เยอะมาก เมื่อวานนี้ช่วงบ่ายๆหรือช่วงเช้าไม่รู้นะ ฟัง เปิดช่อง YouTube นี่แหละแต่ว่าไม่รู้ว่าเป็นรายการของใคร ฟังแล้วขนลุกสู้เลยเอ๊ะแค่ได้ยินชื่อ ก็ขนลุกขึ้นมาเฉยๆก็อย่างนั้น เพราะอะไร เพราะว่า พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระวชิรเกล้าของเราเนี่ย ทรงประทาน ทรงทำเหรียญ ทรงทำเหรียญ เขาเรียกอะไรเหรียญกล้าหาญก็แล้วกันนะ จำไม่ได้ว่าเขาเรียกว่าเหรียญอะไร จะพระราชทานให้กับทหารหาญ ที่ไปรบยังชายแดน ทุกๆคนชายแดนก็คือในขณะนี้แหละที่กำลัง ละหองละแหงกันนี่แหละ แล้วก็ทางใต้ก็ยังพอมีบ้าง ไม่เสื่อมไม่คลายได้สักที ก็ พอได้ยินว่าพระพุทธองค์ทรงพระกรุณาเอ้าขนลุกขึ้นมาเฉยๆซะงั้นโอ้แสดงว่า เหรียญนี้ ศักดิ์สิทธิ์น่าดู อยากจะได้กับเขาสักเหรียญ <laughs> จะได้มีโอกาสไปชายแดนกับเขาเปล่าเผื่อจะได้สักเหรียญ <laughs> ถ้าไปนี่ถือธงนำหน้าเลยอาตมา <laughs> ก็ขอให้ พระองค์จงทรงพระเจริญก็แล้วกันด้วยพระกรุณาคุณพระเมตตาคุณ ที่ได้มีต่อ ทหารหาญของพระองค์ ก็ต่อไปก็ เข้าสู่เสด็จจากกรุงเวสาลี แคว้นวัชชีไปกรุงปาวาแคว้นมัลละประทับในสวนมะม่วงของนายจุนทะนี่ นายจุนทะเนี่ยที่ถวาย อาหารแล้วเกิดพิษ ทำให้พระพุทธองค์ได้ทรงอาพาธมาแล้ว หลังจากที่ลำดับนั้นสมเด็จพระสัพพัญญูก็มีพุทธฎีกาตรัสกับอานนท์ว่าอานนท์ มา ไปโน่นกันเราจะไปสู่ทันทคาม ก็เสด็จไปเรื่อยหลายหมู่บ้านนะ ไปหลายหมู่บ้านไปหัตถีคาม อัมพคามชมพูคาม โภคนครคาม ปาวานนครอัมพวันสวนของนายจุนทะเนี่ย เป็นที่สุดท้ายประทับอยู่ที่นี่ ก็คือไม่ได้หยุดได้หย่อนนะ เดินทางไปก็เทศนาโปรด กับ พุทธเวไนยของพระองค์เรื่อยไป แล้วคราวนี้ก็มา ในขณะนั้น นายจุนทะได้สดับข่าวว่า พระสัพพัญญูเนี่ยมาประทับอยู่ที่อุทยานแห่งตน ก็ถือซึ่งดอกไม้ธูปเทียนของหอม แสดงว่าธูปเทียนก็สมัยนั้นก็มีใช้แล้ว อาตมาจินตนาการไม่ออกว่าสมัยนู้นเขาจะมีธูปเทียน หรือแต่ว่ามีแล้ว ธูปเทียนเขาก็มีแล้ว อยุธยาสุโขทัยของเรานี่ก็น่าจะมีแล้วนะ น่าจะมีแล้วเพราะว่า เราก็ติดต่อค้าขายกับ ชนต่างประเทศ มา นานเนแล้วมาตั้งนมตั้งนานแล้ว ติดต่อค้าขายกับต่างประเทศชนอินเดียเขาก็มา ชาวอินเดียเขาก็มาก็แสดงว่าต้องเอาธูปเอาเทียนมาจำหน่ายเผยแพร่ขาย เราก็น่าจะมีใช้แล้ว ก็ ถวายนมัสการแล้ว ที่นำเอาดอกไม้ธูปเทียนไปก็บูชาพระสัพพัญญู แล้วก็นั่งอยู่ในส่วนที่ข้างหนึ่ง สมเด็จพระสัพพัญญูก็เทศนาด้วยพระธรรมกถายังนายจุนทะให้ชื่นชมสมนัส เมื่อจบพระธรรมเทศนาก็บรรลุโสดาปัตติผลเลย บรรลุโสดาปัตติผล จึงกราบทูลนิมนต์พรุ่งนี้ให้ไปรับบิณฑบาตที่บ้าน ทั้ง ภิกษุสงฆ์ให้ไปรับบิณฑบาตที่บ้าน อย่างนิวาสถานแห่งตนในเวลารุ่งเช้า พระบรมครูก็รับนิมนต์ด้วยดุษฎียภาพ รับนิมนต์ด้วยดุษฎียภาพนายจุนทะทราบในพุทธอัธยาศัยแล้วก็ กลับไปยังบ้านแห่งตนรุ่งเช้าก็ จัดแจงภัตตาหารเรียบร้อย ปรุงอาหารอย่างดีด้วยคาธนียโภชสถาน โภชนียาหารอันประณีตกับทั้งสุ กรมัทวะ ประกอบด้วยเอมโอรสเอมโอชา สุกรมัทวะหรือว่าสุกรมัทวะเนี่ย มันการปรุงนี่ดูแล้ว มันก็ไม่น่าจะเป็นพิษเป็นภัยนะ ก็เอมโอชารสรวมทั้งเทพยดาทั้งหลายก็มาปรุงรสทิพย์ให้เข้าไปในสุกรมัทวะอันนี้ด้วยอาหารนี้ด้วย มันก็น่าจะ ที่จะ เป็นอาหารอันดีนะแต่ทำไมเกิดเป็นพิษ แสลงสำแดงออกมาให้พระพุทธองค์นั้นทรงอาพาธได้ อ้าวดูติดตามตอนต่อไปว่าเป็นอย่างไร จึงมีคำปุจฉาว่าสุกรมัทวะหรือว่าสุกรมัทวะนั้นเป็นอย่างไรวิสัชนาว่าสุกรมัทวะนั้น กระทำเป็นอันดีคือประกอบด้วยโอทนา กุมมาศและเบญจโครสเบญจโครธก็ได้เอา ครั้งนั้นเทพยดาทั้งหลายในหมื่นโลกธาตุก็มาสันนิบาตในที่นั้นแล้วใส่ลงซึ่งโอชาอันเป็นทิพย์เห็นไหม เทพยดาก็ยังมาใส่โอชาทิพย์ให้ลงไปก็คือ มันก็ไม่น่าจะเป็นพิษเป็นภัย และนายจุนทะเมื่อตกแต่งภัตตาหารเสร็จแล้วก็ ออกไปอัญเชิญเสด็จลำดับนั้นพระบรมสารเพชรเสด็จแวดล้อมกับพระภิกษุสงฆ์เป็นบริวารมาสู่ นิเวศสถานแห่งนายจุนทะ ทรงนิสัชนาการสถิตบนบัญญาอาสน์แล้วตรัสแก่นายจุนทะว่า สุกรมัทวะเนี่ยท่านจงตกแต่ง ไว้นั้น จงอังคาสจงประเคนแต่เราอาตมาผู้เดียวเท่านั้น ที่ยังเหลือให้ขุดหลุม ฝังดินไว้ ขุดหลุมฝังดินเสีย ตถาคตบ่มิเห็น บ่มิเห็นบุคคลผู้ใด ในมนุษย์โลกกับเทวโลกและมารโลกพรหมโลก และสมณพราหมณาจารย์อันสมติ เป็นสัตว์ทั้งสิ้น และผู้ใดผู้หนึ่ง ซึ่งจะบริโภคสุกรมัทวะนี้ ยังเตโชธาตุให้เผาผลาญย่อยยับได้ หมายถึงว่ากินเข้าไปแล้วเนี่ยใครคนอื่นคนใดเนี่ยกินเข้าไปแล้วเนี่ย ธาตุไฟไม่สามารถที่จะย่อยอาหารไอ้สุกรมัทวะอันนี้ได้นะ แปลกนะเอ้ามันอัศจรรย์ เว้นแต่ตถาคตผู้เดียวและท่านจงอังคาสซึ่งภิกษุทั้งปวงด้วย ขาทนียโภชนียาหารสิ่งอื่นๆนายจุนทะก็กระทำตามพุทธฎีกาตรัสสั่ง ครั้นเสร็จแห่งภัตกิจแล้วก็ตรัสเทศนาภัตตานุโมทนา ยังนายจุนทะให้ปสาทะหันษาโสมนัสแล้วก็เสด็จพุทธาการจาก อาจกลับไปสู่อัมพวัน ซึ่งดูแล้วมันก็ไม่น่าจะมีพิษมีภัยนะเอา12 นาทีแล้วแต่พระองค์ก็สั่งกับนายจุนทะว่าจุนทะ สุกรมัทวะเนี่ยถวายแก่อาตมาเพียงผู้เดียวนะ แล้วที่เหลือนั้น ให้ขุด ดินฝังไว้อย่าไปถวายภิกษุอื่นภิกษุอื่นเพราะ อาตมาดูแล้วเนี่ยดูแล้วว่าไม่มีผู้ใดที่จะ บริโภคแล้วอันนี้แล้ว เตโชธาตุหรือว่ากระเพาะอาหารจะย่อยได้ ขนาดนั้น เอาวันนี้ก็12 นาทีเข้าไปแล้วเลยไปนิดนึงเอาไว้วันพรุ่งนี้ ค่อยมาพบมาเจอกันใหม่ วันนี้ก็ขอความสุขความเจริญ จงมีกับบรรดาท่านสาธุชนทุกคนทุกท่านเทอญเจริญพร